สวัสดีครับ พวกเรา Sadbogey ครับ วันนี้ เราจะมาช้อปปิ้งที่ธนิยะ
สวัสดีครับ เราตอนนี้อยู่ที่ร้าน Easy Golf นะฮะ ร้านนี้มีปิงกับ Echo เดี๋ยวจะพาโปรสแตมไปดูรองเท้า Echo นะครับว่าพรุ่งนี้เขาอยากจะออกรอบเขาอยากได้รองเท้าใหม่ เหมือนรถเปลี่ยนล้อยางใหม่
เย่
จะไปออกรอบ
อ๋อเสริมช่วงล่างเหรอครับ
เสริมช่วงล่างใหม่ของโปรสแตมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อ๋อ โอเคครับ
เนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถใส่ตีกอล์ฟได้ด้วย แล้วก็เราสามารถใส่เดินเล่นใส่อะไรได้ด้วยนะครับผม โอเคครับผมน่ารักครับ รุ่นเก่ามันก็ Echo เออ Echo ใช่อันนี้ก็แน่นอน
วันนี้เรามาร้านนี้เลยครับ Red Ant ทุกคนต้องรู้จักในวงการกอล์ฟ ร้านนี้มีรองเท้าเสื้อผ้าไม้กลมไม้กอล์ฟอย่างดี ตอนนี้เราจะมาช้อปปิ้ง เน้น ไปพรุ่งนี้เราจะมีภารกิจที่สนามธัญญะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ มาครับ นี่ครับโปรสแตมช็อปทุกอย่างเลยครับนี่
ได้อะไรบ้างครับโปรแตม
โอ้โหเยอะ
โอ้โหรองเท้า Ecco
เอาเสื้อเอาไป
เสื้อไนกี้
แต่ก็มือสอง
โอ้โห
ตัวกางเกงสองตัวถุงเท้า เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นถุงมือ
อืม
หมวก
หมวก
หมวกหมวกหมวก
สักพักกูว่าสปอนเซอร์ไนกี้ต้องเข้าแล้วล่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างครับรองเท้าใหม่
สูงดีครับ สูงดิ
ครับ